นะ เห็น นะเห็นบ่นี่ โอ้ยว่านนี้มันมีเห็น มีเห็นว่านนี่นั่นออกไปหาหน่อไม้อยู่มีเห็น อันเลาะแถวเข้านั่นล่ะ
เพื่อนๆ นี่แถวนี้ก็จะเป็นสวนยางนาปลูกแซมกับยางพารา ก็มีประมาณเกือบ สองร้อยต้นได้มั้ง มียางนา เต็ง แดง รัง พยอม พยูง ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีไม้ผลก็มะม่วงปลูกแซมนะคะ กล้วย ปลูกไปทั่วนะคะ รอยมือรอยเท้าของพ่อแม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> ปลูกไว้ให้นะคะ ของตัวเองปลูกประมาณ ไม่ถึงยี่สิบต้นนะคะ อายุต้นก็เกือบ สี่ถึงห้า ปี ปีนี้คาดว่าเห็ดจะออกเต็มระบบนะคะ เห็ดจะออกเต็มระบบถ้าฝนดีนะคะ เพราะว่า เอ่อ ใบไม้คลุมดินได้เต็มที่ แสงแดดก็ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเขาดันตัวเองขึ้นเนาะ เนี่ยมาเก็บเห็ดกันนะ ถ้ามันออกตามตามจริงตามที่ ระบบนิเวศมันมันเป็นอย่างนั้นเนาะ ก็จะมีเห็ด เห็ดโคนนะคะ เห็ด เห็ดระโงก แล้วก็เห็ดเผาะ ก็จะออกเลย มาเลยนะ สวนยายนุช
นะ เห็น นะเห็นบ่นี่ โอ้ยว่านนี้มันมีเห็น มีเห็นว่านนี่นั่นออกไปหาหน่อไม้อยู่มีเห็น อันเลาะแถวเข้านั่นล่ะ
ทำในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่ใช่ก็จะได้ทำได้นานๆยาวๆนะคะ อย่างแม่ดอลล่าเนี่ยชอบปลูกต้นไม้ค่ะ อะไรก็อยากปลูกไปหมดเลยนะคะ ขอให้เมล็ดพันธุ์ลงดิน ตอนนี้ คือเห็นผลแล้วก็ชื่นใจนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นยางนา แล้วก็ ไม้ป่าต่างๆ อายุต้น สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ ปลูก บริเวณหลังบ้านนะคะ บ้านพักนะคะ ด้านหน้าเป็นบ้านพัก ด้านหลังนี่ก็จะเป็นสวนยางพารา แล้วก็ปลูกยางนาแซมค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะให้ใบของยางนานี่คลุมไปเลยนะคะ ก็จะมียางนาพะยูง เต็งรังพะยอมนะคะเพื่อนๆ ต้นเสม็ดต้นอ่า มะฮอกกานีก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ มะฮอกกานีเนี่ย ด้วยความที่ปลูกแซม นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นรุ่นแรกที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ นี่ค่ะมะฮอกกานี เป็นอย่างนี้เลยค่ะยางนา ปีนี้เห็ดน่าจะออกเต็มเต็มเต็มพื้นที่นะคะ คาดว่าค่ะ ถ้าฝนตกชุกนะคะ ก็น่าจะได้เก็บเห็ด มีทั้งเห็ดระโงก เห็ดดิน เห็ด อ่า ปวก เห็ดโคน เห็ดขอนขาว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เห็ดเผาะนะคะ ที่ลงเชื้อไว้ค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ก็ปลูกแซมด้วยพืชผักนะคะ พืชผักที่กินได้ก็เป็นพวกกล้วยมะม่วง ขนุนนะคะ แคนาก็มีแล้วก็รอบรั้วนี่ก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่นะคะ นี่คือรอยมือรอยเท้าของพ่อแม่นะคะ ที่ทำไว้ให้ค่ะเพื่อนๆส่วนลูกก็ยังทำงานประจำอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ